พุทธวจนะ คำสอนของพระพุทธเจ้า พระสูตร ตัณหาสังโยชน์ ภิกษุทั้งหลาย เรามองไม่เห็นสังโยชน์อื่นแม้อย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อสัตว์ทั้งหลายถูกสังโยชน์ผูกมัดแล้ว ย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไปตลอดกาลยืดยาวนาน เหมือนอย่างสังโยชน์คือตัณหานี้เลย ภิกษุทั้งหลาย เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายที่ถูกสังโยชน์คือตัณหาผูกมัดแล้ว ย่อมแล่นไป ท่องเที่ยวไปตลอดกาลยืดยาวนาน บุรุษผู้มีตัณหาเป็นเพื่อนสอง ท่องเที่ยวไปตลอดกาลยืดยาวนาน ย่อมไม่ล่วงพ้นสังสารวัฏอันมีความเป็นอย่างนี้ และความเป็นอย่างอื่นไปได้ ภิกษุรู้ซึ่งตัณหาอันเป็นเหตุให้เกิดแห่งทุกข์นี้ โดยความเป็นโทษแล้ว พึงเป็นผู้ไม่มีตัณหา ไม่มีความถือมั่น มีสติอยู่ สาธุธรรมคำของพระศาสดา ตัณหาแห่งสังโยชน์ หรือตัณหาสังโยชน์ หัวข้อธรรมในเล่มสังโยชน์ หัวข้อธรรมที่ยี่สิบเจ็ด สาธุค่ะ